ครับวันนี้มีเชษฐ์นิวตัน ทีมงานเสี่ยมิครับทวิตเข็มมาส่วนน้ำเงินนี่มี เสี่ยไก่ภูทรครับทางด้านสยามเกียรติ มาใช้สีเสื้อพงเพชรทนายความครับอ้าวสนุกครับพี่มนัสคู่นี้ครับ
คู่ต่อไปก็แจ้ง เพชรปราบปรามนะครับเพิ่มมาอีก 5,000 ครับแก่นตะเคียนมี 10,000 ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งห้ายกสองพักสองครับ เทวดาน้อย ฝั่งมุมแดงครับ นี่ สยามเกียรติน้ำเงิน เมื่อสักครู่ที่ผมประกาศบอกว่า3 ยกนี่บอกว่าซ้อมมาร่วมเดือนหนึ่งแค่ชก3 ยก
ต้องบอกว่าเป็นประเภทประสบการณ์ทั้งคู่ครับพี่มนัสครับ
ครับครับ
ศึกสอสิงห์สยามการบวกบจภาวิดีป้ายโฆษณาแหมวันนี้มีครบทุกรถครับ ท่าน นายกสมนึกสังขาวบอกว่านี่คือเสน่ห์ของเวทีมวยเทศบาลตำบลจานแสนชัยห้วยทับทันศรีสะเกษครับแหมมีฮือฮาฮือฮา
มีเสียงเริ่มมีเสียงฮือฮาแล้วครับ คนมองข้างล่างนี่บอกว่าเจอจุดแล้วเห็นจุดแล้ว จบยกที่หนึ่งครับ
พี่บัวสดครับ
ต่อไปยกที่สองครับ ยกที่สอง ยกที่สองของมวยคู่ย้อนยุคครับ นี่ยกที่หนึ่งนี่ก็บอกว่านี่เริ่มมีช็อตเด็ดแล้ว จะเติมจะเต็มได้ไหมก็ต้องมาดูแหละครับ สยามเกียรติน้ำเงิน แก่นตะเคียนมาเพิ่มอีก 1,000 นะครับทุนการศึกษารวมแล้วเป็น 10,000 กับ 1,000
นี่ยกที่สองเลยครับ มาดูเทวดาน้อยวันนี้ร่างกายฟิตเปี้ยครับทางฝั่งแดงน้ำเงินสยามเกียรติประเภท FC เยอะครับนี่พี่นรินทร์วรรณวงศ์ครับมาลุ้นแล้ว นรินทร์วรรณวงศ์มาลุ้นแล้วครับทางฝั่งมุมน้ำเงิน สีเสื้อของท่านทนายธนรินทร์พงเพชรครับ
โอ้เมื่อสักครู่นี้ขวาคนละหมัดครับ มีเซนิดหนึ่งครับ หมัดขวาแข้งขวา ขวาคนละที นี่ของแท้ครับของขึ้นห้าง มวยเก่ามวยเก่งเมื่อเก่าเมื่อก่อนครับ พร้อมนะครับ พลิกมาบิดมา จะเติมด้วยซ้ายก็ยังไม่ถนัดครับบังทันกันได้ พับใน หุกขวาที่ลำตัวมาเหมือนกันครับทางด้าน มุมแดงนี่น้ำเงินก็เดินเข้าหา
ยกที่สองเลยครับ หมดยกที่สองครับ
ครับแจ้งคู่ต่อไปนะครับแจ้งคู่ต่อไปเป็นมวยจากนี้ไป เป็นการทำหน้าที่ในยกที่สาม เทวดาน้อยสยามเกียรติครับ ยกสามแล้ว นี่ขวาสกัด สยามเกียรติสีเท้าเดินเข้าหาครับ ซ้าย จากเทวดาน้อยโอ้ยสยามเกียรติเติมขวามาเหมือนกัน มีอาวุธยาวครับ ทับนอกไปทีนึงสยามเกียรติเทวดาน้อยขึ้นขวา ทีบขวายัน ยังเดินเข้าหาศอกขวาโอ้ จังหวะปักศอกหนักเลยครับ สกัดการเดินของสยามเกียรติแล้วก็เติมแข้งขวามาเทวดาน้อย เด้งขวามาสยามเกียรติเสียบซ้าย เอ้า นี่มาดูครับมาดู ยกที่สามครึ่งทางละ เทวดาน้อยแข้งขวาไปทีหนึ่ง มา ยับซ้ายเทวดาน้อย ชิงเดินเข้าหาบ้างกระแทกมาซ้ายเติมไปที แข้งขวาสยามเกียรติ ซ้ายมาเหมือนกัน นี่เตะหนักเตะแรง จัดทั้งคู่เลยครับ บางจังหวะก็มีศอก ไม่ถนัดครับยังไม่ออก มัดขวาครับสยามเกียรติแม่กระแทกซ้ายแล้วก็เติมขวา แข้งซ้ายเสียบขวามาเทวดาน้อย เด้งขวาคืน เติมซ้ายมาเหมือนกันสยามเกียรติ นี่ยกสามครับ โอ้ยครึ่งหมัดครึ่งศอกจากสยามเกียรติครับ โอ้ จังหวะนี้จบยกที่สามครับ
ทุนสร้างพระอุโบสถวัดบ้านนนแคนติดตามครับพี่มนัสครับ
ยกที่สี่ครับ แดงเทวดาน้อยสยามเกียรติน้ำเงิน เล่นกันเจ็บๆเล่นกันแรงๆเลยครับ นี่ยกสี่แล้ว แข้งขวาสยามเกียรติ แข้งขวาที่แม่แล้วก็มีหมัดขวาเติม ซ้ายมา พับนอกมาทีหนึ่งแม่คล้องแล้วครับจังหวะ ล็อกล่างเอ้าแม่จังหวะเท เบียดเชือกเชือกเบียดครับจังหวะนี้ ยกที่สี่
แดงต่อครับแดงต่อ 5 2 3 2
เดินเร็วเดินหน้าเข้าหาบวกหมัดขวาคนละหมัดครับ แข้งซ้ายมาเทวดาน้อยแข้งขวาเติมสยามเกียรติขวามา หมัดขวาสยามเกียรติ จังหวะคล้องในโอ้แล้วก็เสียหลักครับ เหลี่ยมนี้เดินเร็วครับสยามเกียรติ แม่ฟิตฟิตจริงๆครับ ถือว่าฟิตมากมวยคู่นี้ที่จะเป็นมวยเก่านะครับ เดินเข้าหาครับสยามเกียรติ มีหมัดซ้าย กระแทกยัดมา ขวาจังหวะนี้ดึงมาลงมาโยกมาเทวดาน้อยสยามเกียรติ เดินเข้าหาครับ เล่า ขวากับซ้ายครับ อ้าวแม่ โอ้ ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบครับ จบยกที่สี่
โอ้เป็นยังไงพี่มนัส อ้าวนี่ครับศึกดาวรุ่งหนองคับคาครับ มีถ้วยคู่มวยดุเดือดครับ นี่โดยท่านพระอาจารย์สวดบนก่อแก้วจากสำโรงทาบสนับสนุน 1,000 บาทด้วยโอ้นี่อ้าวยกสุดท้ายครับพี่มนัสเชิญเลยครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายมวยคู่ย้อนยุคครับ แดงเทวดาน้อยน้ำเงินสยามเกียรติ ยกที่ห้าแล้วไม่มีต่ออีกยกแล้วครับจบที่ยกนี้เลย คิดได้ออกได้ต้องทำเลยครับ เดินเร็วเดินได้เข้าหาสยามเกียรติ เทวดาน้อยแม่คุมตั้งหลักถอยปักล้อ ยกสุดท้าย คู่ต่อไปเป็นมวยคู่พิเศษอีกคู่หนึ่งนะครับ เตรียมตัวมารอที่มุมเลย หมัดขวาครับ ยังมีสิทธิ์ ยังมีหวัง ยังมีกำลังใจสู้ต่อไปครับ เวลาก็ยังมี โอกาสก็ต้องมีแหละครับ สยามเกียรติเดินเร็วครับ แฟนคลับ FC บอกว่า ต้องพึ่งหมัดพระเจ้าแล้ว อ้าว จังหวะนี้เหลี่ยมนี้ ถือว่าเก็บอาวุธครับ ทางด้านเทวดาน้อย ยกที่ 5 ยกสุดท้าย นี่ถือว่าสุดยอดครับ สุดยอดของความฟิตทั้งคู่เลย จบยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับ รอสักครู่ครับ แล้วก็